เนี่ย
อุ้ยอุ้ย
มันก็ช่วยดูนะ
ฝั่งนู้นสวยอะพี่เห็นกำแพงปะ
ก็ดูเราดูฝั่ง
อ่าใช่ค่ะ
กำแพงนามาซุง เห็นปะคนดูอะ ไม่เห็นก็มาดูเองแล้วกัน มันมีนกอะไรด้วยอะนกขายาว
วินปะ
ๆนกอะไรนะ
เป็นเหี้ยหรือเปล่า
<laughs>
ใน some people มันไม่ได้เลย
แม่งเอ้ย หามไปไม่ได้อะไรเลย
นกอะไรเอาให้ทาย
นกเพนกวินพี่สองบอก
กูขอโทษนะลูกกูสอนเธอผิด
กะกระสากระยาง
นกกระสานะ
นกกระสือไงเมื่อเช้า ตอนนี้เราอยู่เลยนะ
เนี่ยทำไมเหมือน
ไอ้บอกไปยังว่าอยู่วัดไหน
ฮะ
<laughs> ได้บอกในคลิปหรือยัง
วัดมงคลสิริไงนี่
อ้าว
นี่ไงติดป้ายแล้ว
ห้องสมุด
ฮะปากน้ำ
มันแบบมันชื่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เออเขาเข้าไปเข้าไปในนี้ปะหรือเปล่า
ยังดีกว่าไปทางนี้ดีกว่าลองไป
ไปไปไหน
แล้วเราสำรวจจากในสุดออกมานอกสุดดีไหมเออ
เออจะได้ไม่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม
เอาอย่างไรโอ้
แม่กลองบาลีสนาม
แม่กลองบาลีสนามหลวง อันนี้เราอยู่สนามหลวง
ไม่ใช่ ห้องสมุดไม่น่า
เออ
เรามาพี่ดูดิมุมนี้สวยมากเลยนะ
ปิดมันก็จะเฟลเลย
โอ้ยตกใจ อะไรได้
สวย คืออะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะอันเนี้ย
เจดีปะ ก็เชิงเจดีแต่เจดีมันจะเป็นทรงทรงนี้ถูกปะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หรือว่าเจดีย์ทรงอื่น
อันนี้เขาเรียกเจดีปะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่ใช่เจ็ด
เออเจดีว่าซะ
ขอคนมีความรู้หน่อย
เสียภาษีเยอะนะวัดเนี้ย
พี่ต่อม
ภาษีเจริญแว้
ภาษีเจริญ <laughs> ต้องใส่ตาวปะ
อะไร
จริงจริง
อะไรอ่ะไอบีหาย
เสียภาษีเยอะนะ
อันนี้คือต้นโพเหรอ
ใช่ ร่มโพร่มไทรทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าโพกับไทรอ่ะมันจะมีผลไม้ สัตว์ต่างๆนานาน่ะใช่ร่มโพร่มต้นไทรอ่ะเป็นพืชที่เป็น
มีด้วยเหรอ
แหล่งอาหารของนกของสัตว์ต่างๆสัตว์ป่าต่างๆกระรอกกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องไปกิน
อืม
ก็เลยเรียกว่าร่มโพร่มไทร
ก็เลยเป็นร่มโพร่มไทรที่บังเราอยู่ตอนนี้
ก็เลยเป็นที่มา ใช่
พระพุทธธรรมกายอะไรอ่ะเทพมงคล
ตัด ถ้าเรามองจากมุมตรงไม่ใช่มุมมุมเสยอย่างนี้นะเราจะเห็นเจดีย์และพระคู่กันอย่างนั้นเลย สวยปะ
เราต้องมุมมองจากมุมสูงอะดิ
เสาอันนี้ไงเราต้องขึ้นเสาอันนี้
<laughs> เราขึ้นไปดูบนเสาเนี่ย
อ๋อปีนธงชาติเหรอ
จะไม่มีใครไล่เราหรอ
ปีนธงพอดีนะธงชาตินะปีนตรงนั้นนะมันจุด center พอดีเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณนะขอบคุณที่แนะนำสาระ
ที่ส่งไปยืนพนมมือสิคะน้อง เป็นงงๆอยู่เพราะว่า
เธอคิดว่าข้างในตรงนี้คืออะไร
ข้างในน่าจะเป็น อันเนี้ยมันจะมีน่าจะมีพระข้างในด้วยคล้ายๆโบสถ์อ่ะแล้วมันจะมีตกแต่งน่าจะตกแต่งคล้ายโบสถ์หรือไม่ก็เป็น
หรอ
ให้เดานะหรือไม่ก็เป็น แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ของวัดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไปดูไหมคิดว่าเข้าได้ไหม คิดว่าเข้าได้ไหม
เข้าได้ไปดูไหม
ไปดูไปขอบล่าง
เดิมทีนะคะตรงนี้จะเป็นพระอารามหลวงเนาะพระพุทธเจ้าก็จะมาประดิษฐานที่นี่นะคะ มัว
<laughs> ใครรู้เรื่องจริงก็บอกได้หรือใครอยากด่าก็บอกได้ของมนุษย์
เป็นอดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำแต่ท่านมรณะไปแล้วเรียบร้อย
สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ กราบสรีระสังขาร อ๋อเป็นเป็นสรีระสังขารของเขาอะคนคนเมื่อกี้
เราไปทางไหนไม่ได้
อุ้ยอุ้ยนู้นนั่นอนุล่มมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดูเขาจัดสรรดิเป็นต้นไผ่อยู่ข้างในอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
เป็นวัดไผ่โรงวัว
เรา
<laughs>
อะไร
ข้ามไปอีกวัดหนึ่งเออ มิติใหม่
เราทำไอ้นี่กันไหมคอนเทนต์เที่ยววัดไม่ดีเลยอะ พี่สองแม่งคนบาป เข้าวัดแล้วเป็นคนดีไม่ได้หมอนี่
แม่
สวยนะเนี่ยเห็นเมฆด้วย
อะไรตกใจ แบตโทรศัพท์จะ
เมฆเห็นไอ้เมฆด้วย เมฆมาดูคลิปพี่ด้วยนะ
แบตโทรศัพท์จะหมดแล้วเหลือสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
หนักอะไรขนาดนั้น
อะไรอ่ะนี่คือเลขสองสองห้าห้าห้าเหรอ
ถอดรองเท้า
สองสองกลับเหลือปะ
เอองงอ่ะ เลขสองเขาแปลกๆไหม
ไม่เว้ยเหมือนจะเขียนเลขเจ็ดเอ้ยไปสองเลยปะวะเอ้ยหรือว่าสามดี
เออ อ๋อไม่มั่นใจเหรอ
โอ้เด
เร็ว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 นะเดินตามมานะเดินตามมา
แดดแรงๆจะไว้ใจได้กา
ไปดีกว่า
ร้อนจริงด้วย แล้วร้อนจริงด้วย
ไอไอไอมิวไอวี มันขึ้นไปก่อนเลย
ระวังรองเท้าหาย
เขาบอกก่อนนะ
ใช่เขาบอก
เอาชิบหายแล้ว
ยังไม่ไม่ได้ล่ามโซ่ไว้ด้วยทำไงดีวะ
เอาชิบหายแล้ว
รองเท้าเราจะหนีบปะ
อย่างมากก็แค่หารองเท้าอื่นมา
ผมขอขอบพระคุณที่เขาทำการลื่นไว้ที่บันได
ใส่แทน เออชอบจัง แล้ว
<laughs> ลื่นอยู่ดีสรุป <laughs> พูดจบไหลลงมาเลย
เนี่ยแล้วมันก็บอกว่าเออ
เฮ้ยสองตรงนี้น่ารัก
ตลกนะ
กรุณาอย่าส่งเสียงดัง นี่เราอยู่ตรงนี้
ไหนเขาบอกให้ส่งเสียงดัง
ชั้นชั้นหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์
ไหนเขาบอกให้ส่งเสียงดัง
นั่นไงตาบอดเหรอ
เอาไม่เห็นแน่
No hug or kissing ใคร
รออยู่ค่ะ
ไหน
อุ้ยเธอสวยมาก นี่ไง
มีทั้งหมดกี่ชั้นนะ
มีทั้งหมดห้าชั้น
ห้าชั้น
ชั้นชั้นแรกเป็นพิพิธภัณฑ์ชั้นที่สองเป็นจัดงานพิธีคือชั้นนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูอันนี้
ชั้นสามเป็นพิพิธภัณฑ์
ชั้นห้าเลย เราขึ้นชั้นห้าก่อนไหมเราค่อยไล่สี่สามสองหนึ่ง
Memory Hall
อ๋อเป็นคนขี้เกียจไหมหรือว่าเราเป็น
หลวงพ่อสดทองคำ
ไม่เดี๋ยวเราขึ้นตรงไปชั้นห้าเลย
คนขี้เกียจ
พระเจดีย์แก้วสวยมาก
เราไปพักเราไปพักอยู่ชั้นห้านานๆแล้วค่อย
ไม่เราอ๋อเราไม่ไล่ดูข้างนี้ก่อนเหรอเพราะชั้นห้ามันเป็นไอเนี่ย
มา เคีย ไม่ไม่เรา เราชอบไปสุดก่อน
มันเป็นแบบ
ไปหนึ่งแล้วห้าดิ
มัน
เราเพื่อคิด
เมื่อกี้เขาบอกห้ามโยคะไม่เห็นเหรอ
อย่าโยคะนะ
เฮ้ยอันนี้มี <laughs> ห้องนั่งสมาธิ
ไม่ทางไหนทางนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้คือขอไปดูยังไง
อุ้ย สวยมาก
อยู่ที่เจ้า
<laughs>
อุ้ยพี่สอง ลูกแก้ววิเศษบอกข้าเถิด
ไหนบอกว่าจะขึ้นไปข้างบน
ไม่เอาไว้ก่อน
เอาไหม
เชื่อเขาให้ฉันสุดท้ายมันเป็นไอ้นี่เว้ยมันเป็นไฮไลท์อ่ะ
มันเป็นหิน อะไรให้มันตัวอะไร
ใช่ใช่เอ้า
ไม่ตุ่มพับจี กลางร่มลงมาตัวลงมาแล้วชั้นหนึ่ง
โพชิงกิ เขาทำมาจากอะไรอะที่แบบใสๆแบบเนี้ย
แก้วปะ
ไม่รู้อะ
แก้วต้องสีขาวแก้วจะ ทีเดมุโคตรสวยอ่ะ
สถาปัตยกรรมจากจีน
เออเหมือนของจีนเลยอะ
อันนี้เจดีย์ทองเหรอทองจริงเหรอ
เจดีย์ทองเจดีย์ไม้แล้วก็เจดีย์มุก
มาเชียงแสน
เฮ้ย คือหน้าตาเขาแบบมันไม่เหมือนพระไทยเนาะ
มีอันนี้มาจากสมัยเชียงแสนไง
พระต่างประเทศไหม
หน้าตาแปลกเลยอันนี้อ๋อ
ไม่เขาถึงไม่ได้จับวะทั้งที่คนอยากรู้
มันจะบินไง
โอเค
มันจะบินบรรลือฤทธิ์อ่ะอันนั้นบิน
นั่นดี แก้สีคนคนไม่เล่นให้
อันนี้พระโบราณ
กูไม่เล่นด้วยอ่ะกูเพื่อนไม่เล่นด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้เขาเอียงอ่ะเหมือนหอเอ็นพิซซ่าเลยอ่ะ
ศิลปะสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยุคแรกของประเทศไทยคือยุคอะไรนะ รัตน
สุโขทัย
สุโขทัยใช่ไหม
ใช่
สุโขทัยอยุธยา
อืม ถูกดีป่ะ
ธนบุรี
ธนบุรีก่อนเหรอ
อืม
ธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์
ธนบุรีเออ แสดงว่าอันนี้อยู่ยุคกลางๆใช่ไหม
ดูอะไร ไม่เขียนว่าอะไร
อุ้ยแต่อันนี้เขาไม่มีอันเนี้ย ไม่มีแหลมแหลมบนเศียรพระ
เกล้าเกล้า
เอออันนี้ก็ไม่มี พระยุคไหนไม่รู้แต่ว่าไม่มีแหลมบนเศียรพระ
เขาลืมใส่
พี่สองทั้งหมดเลย
หักหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะ ไม่มีอยู่แล้ว
นี่ไงอาจจะเป็น
ของอินนิกายมันก็
ยิป
เออ เราจะได้ออกไปเห็นพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงตะวัน
สิ่งที่ใช่ มันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า
เห็นแสงอะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> อะไร
ปริศนาธรรมเออเราเดินแบบว่า
เอออ่า
ผ่านอุปสรรคมากมายแล้วไปเจอสู่แสงสว่าง
สวยมาก ออกไปข้างนอกก่อนเลยอ่ะไม่ใช่
ข้างนอกคืออะไร
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พระเจดีย์แก้วสีเขียว มีเพดานทรงโดมสูงถึง สิบ เมตร ที่พื้นเพดานมีดวงดาวสีและขนาดต่างๆ เป็นศิลปะจากการรังสรรค์ของฝีมือช่างชั้นครูทั้งสิ้น มีดวงดาวขนาดใหญ่โดดเด่นเป็นประธาน ศูนย์กลางจักรวาล แวดล้อมด้วยดวงดาวนับพัน ดวงที่สื่อถึงองค์อรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะในแต่ละด้าน ดาวแต่ละดวงไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ทอแสงเป็นประกายระยิบระยับ จากแก้วกายสิทธิ์เจียระไนสวารอฟสกี้
ไม่หมายถึงเจดีย์
อืม
มืออย่างเงี้ย
อาเบีย แต่รองเท้าไม่อยู่แล้วนะ
เฮ้ยหาย
ยังอยู่ยังอยู่ ของเขายังอยู่ของคนอื่นเขาไม่รู้ <laughs> แต่เขาจอดข้างมิวไม่ใช่เหรอ
แล้วเขาใช้คำว่าจอดไง
เออจอดรองเท้าไว้ข้างมิว
ไม่ใช่ใช้คำว่าถอดนะ
<laughs>
รู้แหละอืม
ครูเป็นครู
แค่เราตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วปล่อยให้เมฆมันเลื่อนผ่าน
อะไรนะ
เลื่อนผ่านอันเนี้ย
เปิดตั้งกล้องไว้กล้องหาย
เอากลับไปเข้าห้องน้ำมาเอ้า ไปไหนเนี่ย
<laughs> เมฆไม่เลื่อนกล้องเลื่อน
เอาไปไหน
กล้องเลื่อนไปแล้ว
ไปไหนอะไร
อาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะเพราะว่าเฮ้ยสวยจัง
นี่ชอบดอกไม้อันนี้นะ ดอกอะไรอ่ะ
นั่นสิ
เห็นดอกแล้วนึกถึงไม้อะไอ้ไม้ชอบดอกอะ
อ้าวพี่ว่าไม้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงไม้ชอบดอกไม้เออทำไมตอนที่ไม้ไปจตุจักรไม่ได้เหรอ
ไม้พี่สองว่าไม้ว่าไม้ชอบดอกอะ ไม้ฟังไว้นะ
ไม่ใช่แม่บอกว่าไม้ชอบดอกไม้ไม้ชอบดอกไง
นั่นไงไม้ชอบดอกจริงด้วย
อะไร
มะขามทำไมเราถึงกินไม่ได้ในวัดเหรอ
เออไม่มีไม้สอย
เปล่า โอเค นั่นไงไม้สอยทำไมจะไม่มีพี่
ชิบหาย นี่เรานะเนี่ยไปถึงเวลาแล้วล่ะ
สอยไม่เป็นอะฝากหน่อย
ไม่เป็นเหมือนกัน
<laughs>
นู่น <laughs> ข้างหลังไปงาน
ใครสอยมะพร้าวอะไรวะมะขามมะขาม
มะ ขามมะพร้าว
ใครสอยมะพร้าวเป็นไหมมะเอาไม่ใช่
อยากกิน มาแอะ
มะขาม
<laughs> ใครสอยมาแอะเป็นบ้าง
มาแอะ
มาแอะ
แล้วเขามีมีก๊อกขึ้นไปเพื่อที่จะปล่อยน้ำมาจากข้างบน
ไม่เป็นก๊อกก๊อกอะ
ไปถึงเคาะประตูนะ
ไม่เข้าใจ
มาแอะ จริง มึงเขามองอะไรกันไอ้สัตว์มึงกลับมาแอะเหรอ เขามองเก๋เลย
แล้วไปด่าเขาทำไม หวังว่าเขาจะได้ดูคลิปนี้คนนี้ชื่อสองค่ะ
ยิง
สุรเสกหิรันวงศ์
ซีเอ้มึงอย่ามึงอย่าเปลี่ยนนามสกุลกู
อ๋อโอเค
เออทำไมคนถึงบอกหิรันวงศ์ทั้งที่แบบสีก็มี
สี่หิรันวงศ์
ใช่ มันมาจากแซ่ซีกับหิรันอะของของของปู่กับย่าปู่อะแซ่ซี
สุรเสกเฉยๆก็ได้
ย่าหิรัน
อ๋อ แล้วรวมกันทำไม
วงคือคือเอาเอานามสกุลสองเออพี่ก็เพิ่งรู้เว้ย
เอามารวมกันทำไมอะ
ใช่ ไม่ก็คือเหมือนประมาณว่าคนตั้งแต่คือพ่อกับแม่ก็อันนั้นปู่กับย่าใช้นามสกุลนั้นไป
<laughs> พี่เป็นคนญี่ปุ่นไหมอะสุรสเกะ <laughs>
ลูกครึ่ง
เออนี่ไงมิวพี่สองเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะเว้ย สุรสเกะอะ <laughs>
จริงพี่ขายของอะในเกมอะแล้วแบบอ๋อมีคนลูกครึ่งเหรอครับนี่ก็งงแบบอะไรล่ะครับชื่อสุรศักดิ์
แล้วมิวอะ
สุรเสก
อยากได้มุมเนี้ยอยากได้รูป
มิวถ่ายถ่ายหนังวะนพร
นพล นพล
ไม่มีอะไร
โอลิแฟนกันเลยทีเดียว
นางโป๊นางโป๊นางโป๊
ฟาดตัวเองนะ
เคยมีคนบอกให้เปลี่ยนนามสกุล